สวัสดีค่ะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้ววันนี้นะคะ วันนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบวิจัดเต็มนะวันนี้นะวันนี้เขาจัดเต็มนะก็มันเป็นอะไรที่แบบเรามา พบปะเพื่อนฝูงมาพบปะกับเพื่อนมาสังสรรค์กับเพื่อนมาคุยกันมีอะไรก็มานั่งเมาท์มอยกันเนาะก็จัดเต็มนิดนึงก็อย่างว่าแหละนะจะให้แต่เขาอยู่ในชุดผ้ากันเปื้อนตลอดเวมันก็ไม่ไหวนะคะ เขาก็อยากมีมุมสวยบ้างนะคะ วันนี้นะคะมา ไขข้อข้องใจนะคะ <laughs> มาแนะนำตัวนั่นแหละเนาะในหัวข้อของคลิปในวันนี้ก็คือมาดามเปิ้ลเป็นใครนะคะมาดามเปิ้ลเป็นใครหล่อนเป็นใครหล่อนเป็นยังไงมายังไงหล่อนถึงมาชงกาแฟให้กับเพื่อนๆได้ดูแบบนี้ทำไมถึงเกิดช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะก็มาดามเปิ้ลเป็นใครมาดามเปิ้ลก็เป็นอดีตมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งนะคะก็ทำงานกินเงินเดือนนี่แหละทำงานกินเงินเดือนทั่วๆไปนี่แหละจบธุรกิจโรงแรมมาจบธุรกิจโรงแรมมาทำงานอะไรคะ ก็ทำงานโรงแรมนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นอดีต reception ในฝ่ายของฟิตเนสนะคะ reception ฟิตเนสเนาะ reception ฟิตเนส สภาพดิฉันตอนนี้ช่างมันเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจนะคะดิฉันผ่านมาเป็น20กว่าปีละนะคะไม่ต้องมีคำถามในหัวว่าโอ้โห นี่ป้าเคยอยู่ reception ฟิตเนสเหรอ <laughs> นะเคยเป็น reception ของแผนกฟิตเนสโรงแรมหนึ่งนะคะแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆแหละทำมาสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็ ข้ามขั้นตอนข้ามขั้นตอน <laughs> ทำงานเป็น reception ฟิตเนสนะคะเที่ยงเข้างานเลิกงาน3 ทุ่มพอเลิกงาน3 ทุ่มไปไหนจ๊ะไปร้องเพลงนะคะมาดามเปิ้ลร้องเพลง ทั่ว ร้องเพลงของโรงแรม5ดาวโรงแรมใหญ่ๆในจังหวัดขอนแก่นร้องมาหมดละร้องมาเยอะละนะคะก็เป็นนักร้องของโรงแรมนะคะร้องเพลงตามโรงแรมเห็นหนังหน้าอย่างนี้ร้องเพลงสากลนะจ๊ะบอกไว้ก่อนหนังหน้าดิฉันแบบนี้ร้องสากลค่ะรู้เอาไว้ซะด้วยนะคะก็สรุปก็คือกลางวันทำงานโรงแรมกลางคืนก็ไปร้องเพลงในทำในสิ่งที่เรารักเราชอบอะนะโอ้ยอมเอาตัวเองไปออดิชั่นโรงแรมใหญ่ๆเลยแบบฉันกล้ามากฉันมั่นมากฉันอยากไปร้องเพลงฉันชอบร้องเพลงอะไรประมาณนี้ ก็เลยออดิชั่นติดนะคะร้องเพลงเป็นนักร้องร้องเพลงสากล กลางวันทำงานโรงแรมกลางคืนก็ทำงานโรงแรมเหมือนกันนั่นแหละก็ไปร้องเพลงนะคะไม่รู้จะเรียกว่าขยันหรือเรียกว่างกดี <laughs> อะไรเป็นเงินทำหมดนะแล้วก็จากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆค่ะทำมาเรื่อยๆพอพักใหญ่ๆเลยแหละก็ลาออกแล้วก็มาเป็น อยู่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของศูนย์รถค่ายหนึ่งนะคะเป็นลูกค้าสัมพันธ์อยู่ศูนย์รถค่ายหนึ่งนะทีนี้ คิดไปคิดมาเอ๊ะทำไม พอสิ้นเดือนมาเนี่ยเราจะต้องหารายได้ให้เข้าบริษัท สิ้นเดือนมาต้องปั่นยอดให้มันได้ตามยอดที่เจ้านายเราตั้งไว้นะคะเพื่อแลกกับค่าคอมเล็กๆน้อยๆนะ ทีนี้เราก็เลยคิดสละตาเอ๊ะ ทำไมวะสิ้นเดือนมาต้องมาดิ้นรนหาค่าคอมดิ้นรนหายอดให้กับเจ้านาย เมื่อไหร่เราจะหายอดให้ตัวเราเองได้สักทีเนี่ยมาดามเปิ้ลมีคำถามอย่างนี้อยู่ในหัวตลอดเลยทำไมฉันต้องวิ่งหายอดให้เจ้านายวะเจ้านายตั้งยอด3 ล้านดิฉันก็ต้องวิ่งหาพักกันวิ่งหาทั้งบริษัทอะไร โทรตามลูกค้าเข้าศูนย์บริการมั่งอะไรมั่งนะฮะให้มันได้ยอดให้มันได้ตามเป้าที่บริษัทเขากำหนดนะก็เลยเบื่อรู้สึกเบื่อเมื่อไหร่เราจะหายอดให้ตัวเองได้สักทีนะคะก็เลยคิด อยากหาอะไรทำพอดีมีญาติพี่น้องกันนี่แหละเลยมาแนะนำให้มาทำลองมาทำกาแฟตัวนี้ดูอะไรประมาณนี้ตอนนั้นกำลังบูมมากดังมากแล้วเขาไปได้ดีด้วยมาดามมันก็เลย ก็ดีนะทำร้านกาแฟเพราะว่ามันไม่มีของสดมันไม่ใช่อาหารกับข้าวที่มันจะต้องเสียแล้วเราจะต้องทิ้งอันนี้คือมันไม่มีของสดเลยนะคะก็มาทำ พีคกว่านั้นคือไม่กินกาแฟ มาดามเปิ้ลไม่กินกาแฟไม่ชอบกาแฟไม่ชอบกลิ่นกาแฟยิ่งโอเลี้ยงยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เลยแล้วทำไมมาชงกาแฟนั่นดิความที่เรา อยากเติบโตเราไม่อยากเป็นแค่พนักงานมนุษย์เงินเดือนเราไม่อยากทำแค่นี้เราไม่อยากแบบโอ้โหแก่ไปกว่านี้คุณคิดว่าเขาจะให้ดิฉันมานั่งแต่งหน้าสวยๆพิมพ์คอมเหรอคะไม่มีทางค่ะโน่นไปขัดห้องน้ำค่ะป้าอยู่โน่นค่ะไปกวาดบ้านอยู่โน่นค่ะ เราไม่อยากตกในสภาพอย่างนั้นนะพอแก่ตัวไปแล้วไปทำอะไรอะใช่ไหมก็เลยนี่แหละลองหากิจการเล็กๆทำเปิดร้านเล็กๆนะคะเปิดร้านกาแฟเล็กๆทำดูซึ่งมันก็ไปได้ดีซะด้วยนะคะไปได้ดีเลยแหละเพราะว่าเราก็ทำตามสูตรทุกอย่างเอาแล้วมาดามเปิ้ลไม่ชอบกินกาแฟแล้วทำไมถึงทำได้ฮะตรงนี้แหละที่มาดามเปิ้ลจะบอกว่า มันก็แค่ทำตามสูตรขนาดคนไม่กินกาแฟอย่างมาดามเปิ้ลยังทำได้เลยนะคะก็ทำตามสูตรนะคะทำตามสูตรทำตามสูตรไม่พลิกแพงอะไรทั้งนั้นอย่างเดียวที่อาจจะมีพลิกแพงนิดเดียวคือลดความหวานลงเพราะบางตัวมันหวานมากจริงๆนะคะอย่างเมนูคาราเมลเมนูนมเย็น2เมนูนี้มาดามเปิ้ลขอลดความหวานลงมันหวานมากนะคะก็เลยมาทำร้านกาแฟ ทำมาเรื่อยๆโอ้ต่อบูมบูมมากยืนจนขาแข็งยืนจนแบบไม่ได้นั่งอะค่ะขายแบบกาแฟถุงกระดาษเนี่ยขายแบบ สุดยอดอะคือน้ำแข็ง10ถุง15ถุงนี่เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะตอนนั้นนะเมื่อ5ปีที่แล้วตอนนี้ทำมา6ปีแล้วจะเข้าปีที่7ละนะคะก็ทำมาเรื่อยๆค่ะมันรู้สึกมันมีความสุขมีความสุขมากกว่าตอนที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะมนุษย์เงินเดือนมันจะไปพออะไรเงินเดือนมาดามเปิ้ลประมาณ หมื่นกว่ารวมค่าคอมก็ 20,000 คุณคิดว่ามันพอเหรอ 20,000 สมัยเนี้ยไหนจะค่าเช่าไหนจะค่างวดรถไหนจะค่าบัตรเครดิตค่าแต่งตัวเสริมสวยกระเป๋ารองเท้าตายพอเหรอคะไม่พอเพราะฉะนั้นมาดามเปิ้ลก็เลยมาทำนี่แหละกิจการเล็กๆของตัวเองแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบนะคะรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะมันใช่เลยนะคะมันเราได้นับเงินทุกวันเนาะ มันมีความสุขกับกันเยอะมากเราไม่ต้องไปหายอดให้คนอื่นละหายอดให้ตัวเองสักทีนะคะก็เลย ทำมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ย ทำไมมาดามเปิ้ลถึงมาเปิดช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลจริงๆมันเป็นความฝันลึกๆของมาดามเปิ้ลอยู่ในใจลึกๆเลยว่ามาดามเปิ้ลชอบที่จะเป็นโค้ชให้กับผู้คนนะคะชอบที่จะสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะมันเป็นความฝันลึกๆนะ ชอบอยู่ด้านหลังเวทีส่งเขาขึ้นเวทีแล้วแต่ยืนปรบมือให้เขาอยู่ข้างหลังอะชอบประมาณอย่างนั้นทีนี้มันคิดสละตาว่าฉันจะเป็นโค้ชให้เขาเรื่องอะไรวะฉันก็ไม่ได้เก่งไม่ได้มีความรู้อะไร แล้วทำไปทำมาชงกาแฟมา6 ปีมาคิดได้ <laughs> บวกกับประสบการณ์ด้วยประสบการณ์กันทำให้เราแกร่งขึ้นทำให้เรากล้าขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่ลองชงกาแฟทำคลิปชงกาแฟดูวะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะช่วยสร้างคุณค่าให้กับคนที่เขาไม่รู้สูตรอะไรเลยเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ไม่มีทุนรอนที่จะไปเรียนด้วยนะคะจะไปลงทุนอะไรเยอะแยะก็ไม่ไหวเงี้ยแล้วเราลองมาทำดูไหมเงี้ยอยากสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอยากส่งเขาให้ขึ้นให้ได้อะไรประมาณเนี้ยชอบแนวนี้แล้วก็ชอบงานที่แนวพูดงานแนวพูดงานแนวแบบออกสื่อค่ะเป็นคนชอบออกสื่อนะสารแนมไปทุกเรื่องออกสื่อตลอดตอนทำงานออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่อยู่ออฟฟิศไหนมาก็แล้วแต่หล่อนจะออกสื่อตลอดจะเป็นพิธีกรอย่างนี้ไปร้องเพลงอย่างนี้ตลอดค่ะหล่อนออกสื่อตลอดค่ะ <laughs> เป็นประมาณนี้ก็พอมาทำคลิป มีอยู่เพื่อนคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหมถามว่ามาดามเปิ้ลเคยเป็นดีเจคลื่นวิทยุที่ไหนหรือเปล่า <laughs> มาดามเปิ้ลอ่านไปก็อมยิ้มไปไม่ได้เป็นดีเจเขาเป็นนักร้องเขาเป็นอดีตนักร้อง นักร้องเพลงสากลของโรงแรม5ดาวนะคะก็เคยร้องเพลงมาเนาะ ก็เลย ทีนี้มาเปิดช่องชงกาแฟเนี่ยไม่คาดหวังอะไรมากหรอกแค่แบบลองเผื่อมีคนเข้ามาดูเผื่อมีคนสนใจเผื่อมีคน ลองเอาไปทำตามดูแล้วมัน work ซึ่งมันก็มีจริงๆมีหลายคนเลยเข้ามาบอกว่าเอาสูตรมาดามเปิ้ลไปแล้วลูกค้าบอกว่าอร่อยเอาสูตรมาดามเปิ้ลไปทำแล้วโอเคมากเลยค่ะอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาแชร์มาดามก็อ่านไปอมยิ้มไปอ่ะดีใจไปกับเขาอ่ะคือดีใจไปกับเขาจังเลยอะไรเงี้ยในที่สุดเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราฝันอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือเราอยากเป็นโค้ชนะคะเราอยากสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเราอยากปั้นคนขึ้นมาให้แบบอุ้ยเขาได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอย่างนี้ชอบอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นว่างั้นเถอะแล้วก็ชอบงานเกี่ยวกับการพูดนะคะเกี่ยวกับการพูดการจาอะไรอย่างนี้แหละบวกกับประสบการณ์ของตัวเองที่ทำมา 5-6 ปีนะคะ6 ปีแล้วจะ7 ปีละ ทีนี้เนี่ยก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมา เพื่อนๆจะสัมผัสได้เลยว่าคนที่เปิดช่องทำเนี่ยทำแต่ละช่องแต่ละช่องของร้านกาแฟเนาะแต่ละสูตรนะคะของช่องแต่ละช่องเนี่ยเขาจะมีเทคนิคของเขาแต่ละช่องก็จะมีสูตรของเขาแต่ละช่องก็จะมีเคล็ดลับดีๆของเขานะคะตรงนี้มาดามเปิ้ลอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูศึกษาดูเยอะๆศึกษาดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าเชื่อได้เลยว่าแต่ละคนที่ทำคลิปออกมาเนี่ยประสบการณ์เขาไม่ต่ำกว่า5ปีหรอกค่ะเพราะคุณรู้ไหมอย่างมาดามเปิ้ลที่ประสบการณ์6ปี เพื่อนๆจะสัมผัสได้จากบุคลิกกิริยาการพูดแววตานะคะท่าทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาดามเปิ้ลแสดงออกมาหรือเผยออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะสัมผัสได้เลยว่าโอ้คนนี้มีประสบการณ์จริงๆนะคะคือทำมาหมดแล้วจะถุงกระดาษจะแก้วทำมาหมดแล้วแล้วปัญหาที่เพื่อนๆเข้ามาแชร์ให้มาดามเปิ้ลฟังก็คือมาดามเปิ้ลเจอมาหมดแล้วนะคะก็ บอกเข้าไปบอกวิธีคิดให้เขาไปว่าเอ้ยลองทำแบบนี้ดูไหมลองทำแบบนี้ดูไหมนะคะก็ดีใจนะเหมือนเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะก็ดีใจดิฉันยินดีเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆฟรีๆแบบนี้แหละมันอย่างที่เคยบอกกับช่องนี้มันก็เหมือนช่องที่เป็นแบบเพื่อนบอกเพื่อนพี่บอกน้องมีอะไรเพื่อนมาคุยกัน มานั่งคุยกันล้อมวงคุยกันเฮ้ยเป็นไงบ้างวะวันนี้ขายเป็นไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดามเปิ้ลก็อยากให้เป็นอย่างนี้ใครมีปัญหาอะไรหรือเจอปัญหาอะไรเป็นสิ่งที่มาดามเปิ้ลเคยเจอมาแล้วเนี่ยมาดามเปิ้ลก็จะมาแชร์ให้ฟังอ๋อไอ้ปัญหานี้สบายมากแก้แบบนี้นะแบบนี้นะนะคะก็เลยเกิดเป็นช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์เปิ้ลมาดามเปิ้ลขึ้นมานะคะก็ประมาณนี้ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะทำไมเสียงเพราะจังเลยเสียงฟังนุ่มหูจังเลย <laughs> เขาอดีตนักร้องด้วยเขาเคยเป็นนักร้องด้วยนะคะนักร้องสากลนะก็นานมาแล้วแหละเมื่อสมัยนั้นที่ดิฉันยังหุ่นไซส์ S อยู่เนี่ย นั่นน่ะ20 กว่าปีมาแล้วไซส์ S อยู่ตอนนี้มันกลายเป็นชะนียักษ์ไปแล้ว <laughs> มาดามมันกลายเป็นชะนียักษ์ไปแล้วนะก็ นี่แหละมันก็เป็นประสบการณ์ที่มาดามเปิ้ลเอามาบอกเล่า 90 ให้กับเพื่อนๆฟังคลิปนี้ก็เลยอยากจะออกมาแนะนำตัวหน่อยนะคะแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยแหมเราจะเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องรู้จักกันนะเธอชื่ออะไรฉันชื่อนี้นะเธอชื่ออะไรล่ะเห็นไหมเราต้องรู้จักกันนะคะก็นี่แหละค่ะก็เป็นอดีตมนุษย์เงินเดือนนะคะเคยทำงานโรงแรมมานะคะแต่กลางวันทำงานเป็น reception ฟิตเนสกลางคืนไปร้องเพลงนะคะเสร็จแล้วก็พอออกจากตรงนั้นก็มาทำงานอยู่ศูนย์รถยนต์ค่ายหนึ่งอยู่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะคะก็ประมาณนั้นแล้วที่เกิดความเบื่องานว่างั้นเถอะเบื่องานก็เลยนี่แหละออกมาทำร้านกาแฟแล้วก็อยากสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอยากเป็นโค้ชให้กับผู้คนนะคะก็มาทำช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลเนาะก็แนะนำตัวนี้แหละคร่าวๆนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้มาดามเปิ้ลยินดี ที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะให้กำลังใจกับผู้คนเนาะรู้จักกันแล้วนะทีนี้น่ะ <laughs> รู้จักกันแล้วเด้อโอเคไหมวันนี้อุตส่าห์แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบว่าโอ้ยจัดเต็มยีมาดามเปิ้ลเนี่ยเพื่อจะมาพบปะกับเพื่อนๆนี่แหละโอเคนะอ่ะอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะมีคลิปดีๆสูตรไหนที่เพื่อนๆขอมาตอนนี้กำลังทยอยทำให้อยู่นะคะเพราะว่าบางวันมาดามเปิ้ลไม่มีเวลาเลยมันลูกค้ามันเยอะลูกค้าเยอะแล้วทีนี้มาดามเปิ้ลไม่มีเวลาตั้งกล้องนะคะก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะรีบๆทำให้เนาะมีอะไรก็เข้ามาแชร์กันได้นะคะวันนี้แนะนำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ดูเดี๋ยวคอยติดตามต่อไปกันแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ